จะพาคุณผู้ชมมาไปเที่ยวสวนยางนะฮะโดยเฉพาะน้องเอิร์ดแต่งตัวสวยแบบนี้ต้องพาไปสวนยางานะ,ะคะไม่ได้พาไปกรีดยาง,างะายนะละแต่ว่าสวนยางที่จี่พาไปวันนี้ฮะมีคาเฟ่จริงเหรอคาเฟ่ c ิคๆฮะบรรยากาศดีๆอ่ะไปพร้อมกันเลยครับนี่โอ้โห เจออเดชคนสวยนะฮะนี่อยู่ที่สวนยางพาปราครับถนนสายบ้านสาไทยบ้านช่องเพียมเเมืองจังหวัดกระบี่ฮะมีร้านกาแฟและเครื่องดื่มฮะชื่อร้านว่าแอติจูดนะครับ เปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดื่มดมบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้สีเขียวร,ร่มรื่นนะฮะเป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งฮะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะโอ้โห,โหนี่กลางสวนยาง,งไม่เน้นสิ่งก่อสร้างเน้นธรรมชาติล้นวเนๆนะถูกอ,อกถูกใจครับแล้วก็ราคาเครื่องดื่มนะฮะก็เริ่มต้น3 5บาทถึง70บาทเท่านั้นนะครับเจ้าของร้านนะชื่อว่าคุณอัญชลีตรีไวแล้วก็ คุณกิติหนุ่มรินนะฮะก็เป็น2หนุ่มสาวฮะชาวกระบี่บอกแบบนี้ครับว่าเล่าที่มาที่ไปของร้านว่าอยากจะให้เป็นสถานที่ผ่อนคลายฮะเป็นธรรมชาติลูกค้าที่เข้ามาก็สามารถจิบกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มชิวๆฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับซึ่งคาเฟ่สไตล์นี้ที่จังหวัดกระบี่ฮะต้องบอกวันนี้ฮะมีน้อยมากโอ้โหมีเต็นท์ด้วยเหมือนเราไปแบบ ไปพักแรมอยู่กลางป่าเบาๆอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งพอทดลองเปิดได้สักหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่าโอ้โหได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะฮะไม่ต่ำกว่าวันละ80คนช่วยไนตอนนี้ก็หลายร้อยนะครับก็ทําให้มีรายได้เยอะทีเดียวนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะใครสนใจชอบแบบคาเฟ่สายธรรมชาตินะไปได้ไปที่ริษัแอตติจูดครับหรือว่าถ้าไปไม่ถูกนะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้0 9 5ย์6ก 6633นะฮะพี่ว่านี่เหมาะกับอะไรดูไหมงไงครอบครัวฮะมีลูกเด็กเล็กแดงโอ้โหปล่อยวิ่งไปเต็มที่ <Science S 1> เลยสายเนะ็ตไอดอลก็ห้ามพลาดน,นะถ่ายรูปมันจะสวยนะ <laughs> เออต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมนะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกดซั s c ไคร e ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ